แต่ว่าถ้าให้ดีนะครับ แนะนำให้เป็นกระดาษที่แข็งหน่อยนะครับ ก็น้ำมันที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นของ Honda เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับอาร์ตนะครับจากช่อง ART KUNYUNG นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยนน้ำมันคลิก160นะครับ ก็แนะนำเป็นการเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ เราไม่ต้องไปเขาเรียกอะไร ไม่ต้อง ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้นะครับ เราสั่ง น้ำมันนะครับจากแอป หรือว่าจากร้านค้าใกล้เคียงนะครับ มาทำการเปลี่ยนเองก็ได้ ก็จะช่วยเขาเรียกอะไร save ในส่วนของค่าใช้จ่าย ค่าเปลี่ยนน้ำมันลงไปได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ในส่วนของน้ำมันเครื่องที่ผมสั่งมานะเพื่อน อันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ ก็คือ มันถึงกำหนดที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อยากจะมาแชร์นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ ว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้ววิธีการเปลี่ยน จะต้องเปลี่ยนยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่ง น็อตรูน้ำมันเครื่องมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึงวิธีต่างๆนะ โอเคก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่ต้องมีนะเพื่อนก็จะมีเป็นบล็อกนะครับเบอร์ 12 นะ เน้นนะครับเป็นเบอร์ 12 นะครับเพื่อนหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีบล็อกนะครับ ก็ใช้เป็นประแจก็ได้นะครับ ประแจเบอร์ 12 ประแจแหวนอย่างนี้นะครับ หรือประแจบักตายก็ได้ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเบอร์ 10 นะครับเพื่อนๆเบอร์ 10 นี้ใช้ทำอะไรนะครับเบอร์ 10 นี้จะใช้ถอด ในส่วนของตัว cover ท่อไอเสียนะ ถ้าถามว่าทำไมต้องถอดนะครับ ถอดเพื่อที่จะให้มันทำงานสะดวกนะ ก็คือ ตอนเปลี่ยนมันจะได้ไม่ติดขัดอะไรนะ ก็คือ ก็เดี๋ยวถอดนะครับ ถอดตัวเดียวก็ได้นะเพื่อน แล้วก็ในส่วนของ ตำแหน่งที่จะเปลี่ยนนะก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ข้างๆหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็หาครีมหาอะไรบีบแล้วก็บิดออกนะครับ นี่ก็จะเป็นรูตรงนี้นะครับ โอเค ก็มาดู ในส่วนของน้ำมันกันต่อ ก็น้ำมันที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นของ Honda เลยนะครับ ก็ไม่อยากจะไปเขาเรียกอะไรไม่อยากจะไปเลือกเยอะ ก็เป็นของ Honda เนี่ยแหละ ครับ ก็ในส่วนของวิธีการซื้อนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ มันก็จะเป็นนะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นรถเกียร์ automatic นะครับ ในการเลือกซื้อนะ ก็ในส่วนของน้ำมันนะครับ ในส่วนของคลิก160เนี่ยก็ใช้แค่ 0.8 ลิตรก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้ถึง 1 ลิตรนะ โอเค Honda Protect Ultra นะครับ ก็เป็นของ4จังหวะ เกียร์ automatic นะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของราคาที่ผมซื้อมาในแอปส้มนะครับ ก็จะอยู่ที่180 บาทนะครับ อันนี้ส่งฟรีนะ ก็ถ้าเปลี่ยนร้านซ่อมรถหรือร้านอะไรอย่างนี้ก็น่าจะ200บวกนะครับ อาจจะเป็น250อะไรอย่างนี้นะครับ โดยประมาณนะ อีกอย่างหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น อันนี้เลย ถ้าไม่มีเนี่ยเละเทะแน่นอนก็คือถาดรองน้ำมันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ถ้าไม่มีถาดรองน้ำมันก็ไปลองไปหาตัดหาขวดหาอะไรอย่างนี้นะครับ มาใช้รองน้ำมันนะครับ ก็ในส่วนของถาดรองน้ำมันผมนะเป็นเขาเรียกอะไรก็ไอ ขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ตำแหน่งที่เราจะขันในส่วนของน็อตเพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวถ่ายเพื่อนได้ดูนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ใต้สายพานนะครับนี่ เดี๋ยวเพื่อนๆให้ดูน็อตตัวนี้นะครับ จะอยู่ทาง แล้วก็ในส่วนของการขันนะ เราใส่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราขันไปทางด้านหน้าของตัวรถนะครับ อย่างนี้นะครับครับ นี่ เปื้อนจนได้ อ่ะโอเค ในส่วนของรอบที่ผมเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะ 3,600 กิโลนะครับ ก็เราก็ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ จนกว่ามันจะหยุดไหล นะครับ สภาพน้ำมันก็จะ ดำประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็เมื่อมันหยุดไหลสนิทแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือมันหมดแล้วแหละ เราก็ขันน็อตกลับไปที่เดิมนะครับ อันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ มันเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีทฤษฎีอะไร มาแนะนำมากนะครับ <laughs> แค่ว่าพอเปลี่ยนเป็นนะครับ โอเค ก็เอามือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย บล็อกเบอร์12ขันให้แน่นอีกทีหนึ่ง เอาแค่พอตึงมือนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเอา แบบว่าแน่นจัดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของถ้าเราเปลี่ยนเองนะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีนะครับ ก็จะเป็นกรวยนะครับ เพราะว่าในส่วนของรูที่เราจะเติมน้ำมันนะครับ มันจะอยู่ในซอกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราไม่มีกรวยนะครับ เราก็ใช้เป็นตัวนี้แทน ใช้เป็นกระดาษนะครับ นี่ กระดาษทำให้เป็นลักษณะเป็นกรวยนะครับ อันนี้เป็น แบบ วิธีแบบบ้านๆนะครับครับโอเคก็แนะนำนะครับถ้าเป็นกระดาษ A4 นะครับก็เป็น2แผ่น3แผ่นขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีนะครับแนะนำให้เป็นกระดาษที่แข็งหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าเราตอนเราเติมน้ำมันไปมันจะได้ไม่เขาเรียกอะไรไม่อ่อนนะครับมัน กระดาษมันจะได้ไม่เสียรูปนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็เติมเข้าไปได้เลยนะครับ ครับ ต้องออกตัวอีกทีนึงนะครับเป็น วิธีเขาเรียกอะไรแนะนำเป็นวิธีบ้านๆนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมากมายนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราหา ได้ในบ้านของเราเองนะครับ อย่างเช่นตัวกรวยไม่มีเราก็ใช้เป็นกระดาษนะครับแล้วก็ในส่วนของถาด รองน้ำมันถ้าเราไม่มีเราก็หาขวดหาอะไรที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับพอที่จะ รองน้ำมันได้นะครับ โอเค ก็เติมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเราไม่มีกรวยนะครับเราก็ค่อยๆหยอดๆไปเรื่อยๆสังเกตดูนะครับไม่มีน้ำมันกระฉอกออกมาเลยนะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับก็ตัวกรวยก็ดึงออก ครับ เสร็จแล้วก็ ขันเพื่อปิดรูนะครับ ก็แค่ตึงมือนะครับเพื่อนๆไม่ต้องขันแรงนะครับ แค่นี้ก็อยู่ละ ครับจากนั้นก็ ขันน็อตล็อก cover นะครับ แค่ตึงมือนะครับเพื่อนๆแค่ตึงมือ ก็ เป็นว่าอันเสร็จนะครับในส่วนของวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับสำหรับเจ้า Click160 นะครับก็หวังว่า ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โอเค ก็ในส่วนของเดี๋ยวมาแนะนำนะครับในส่วนของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับในส่วนของระยะเวลานะ ก็ถ้าเป็นรถใหม่นะครับก็แนะนำเป็นที่ 1,000 โลนะครับตามที่ทางศูนย์เขาแนะนำมานะครับแล้วก็ในส่วนของหลังจาก 1,000 โลไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็น ในส่วนของ ศูนย์นะครับเขาก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณ 2,500 โลนะครับไม่เกิน 3,000 โลนะครับแต่ว่าถ้าในส่วนของเพื่อนนะครับยังไม่มีงบหรือว่ายังเขาเรียกอะไรไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนนะครับก็ แนะนำนะครับไม่เกิน 3,500 โลนะครับในส่วนของครั้งที่2นะครับก็ในส่วนของรถผมมันก็ 3,600 โลนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึง ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องรีบเปลี่ยนนะครับไม่ให้เกิน หาทางที่ดีไม่ให้เกิน 4,000 โลนะครับในส่วนของการเปลี่ยนรอบที่2นะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปการแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับในส่วนของน้ำมันเครื่อง ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ